สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมค่ะ ตอนนี้เราก็พากันกลับมาที่เนเธอร์แลนด์แล้วค่ะเนาะอ่ะน้องบิเดียสวัสดีคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะทุจ้าก่อนทุจ้าเออวันนี้เรากำลังจะไปไหนคะ ไปตลาดใช่ไหมคะ เรากำลังจะพากันไปตลาดนัดในเมืองค่ะ วันศุกร์ค่ะเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณลุงคุณป้าไปเที่ยวตลาดนัดค่ะ ค่ะ ก็ก่อนอื่นกิ๊บก็ต้องขอขอบคุณ สองหมื่นสามพันหกร้อย Subscriber ด้วยนะคะ ก็เราก็ดีใจมากๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ คอยสนับสนุนครอบครัวของเรามาตลอดนะคะ ก็วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปชมตลาดนัดในเมืองค่ะ ก็จะไปหาซื้อของซื้อผักมาทำกับข้าวค่ะเนาะก็กิฟก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ เริ่มทำงานก็วันพุธที่แล้วค่ะ แล้วก็โรเบิร์ตก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ ก็กลับมาใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เหมือนปกติทุกวันค่ะฮะบิเดียก็เดี๋ยวบิเดียก็เอ่ออาทิตย์หน้าถึงจะไปโรงเรียนค่ะ เพราะว่าน้องบิเดียนี่เป็นไข้ค่ะ เป็นไข้ตั้งแต่มาเอ่อกลับมาจากไทยค่ะ ยังไม่หายค่ะ เป็นหวัดใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณลุงคุณป้าไปตลาดนัดก่อนค่ะ ไปหากินปลาทอดก่อนค่ะเนาะไป let's go ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่แหละค่ะ ก็เป็นบรรยากาศข้างนอกค่ะ ทุกคนตอนนี้วันนี้สององศาค่ะ วันศุกร์ที่แปดมีนาค่ะเนาะก็เป็นบรรยากาศแดดออกค่ะ มีแดดออก แต่ว่าหนาวมากค่ะโน่นแหละค่ะ เราก็จะเดินไปค่ะ ไปน้องบิเดียไปหาพ่อป่าค่ะ ไปเดินไปไปตลาดค่ะ ตรงตึกดำๆนู่นค่ะ สูงๆก็คือเราก็จะเดินไปจากนี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบ้านเราค่ะ อันนี้เป็นบ้านของเราเราก็จะเดินไปค่ะ เออ เดินไปในเมือง ก็ประมาณสิบนาทีนี่แหละค่ะสิบ สิบห้านาทีแล้วแต่เด็กหญิงบิเดียค่ะ ถ้าเด็กหญิงบิเดียเดินเร็วเราก็ถึงเร็วค่ะ ใช่ไหมคะ เอาวิ่งเลยค่ะ เอาวิ่งเลย จึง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  <laughs> บิเดียเขาก็ต้องปรับตัวค่ะ เพราะว่าเรากลับประเทศไทยหนึ่งเดือนก็อากาศร้อนค่ะที่โน่น มานี่ก็หนาวค่ะ ก็เป็นหวัดกันเลยทีนี้ เออ นี่แหละค่ะ ก็จะพาบิเดียไปออกกำลังกายด้วยค่ะ แล้วก็ไปซื้อของค่ะ ซื้อผักซื้ออะไรมาทำกับข้าวกันค่ะ นี่ค่ะ เราเดินมาเจอดอกไม้ค่ะ สวยๆค่ะ นี่ก็หมายถึงใกล้จะต้นปีแล้วค่ะ เดี๋ยวเดือนเอ่อเมษาเดือนหน้าเนี่ยค่ะ ดอกไม้ก็จะบานเต็มเลยค่ะเนเธอร์แลนด์สวยค่ะ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงของดอกทิวลิปด้วยค่ะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวกิฟก็นู่นแหละค่ะ เดือนหน้ากิฟก็จะถ่ายไปถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ ดอกทิวลิปสวยๆค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะเนาะอ้าวเด็กหญิงบิเดียเห็นสนามเด็กเล่นแล้วทีนี้ โอ้ยไม่ได้มาเล่นนานแล้วค่ะ เออมีแต่ฝนตกค่ะวัน <laughs> เออไปวิ่งเลยทีนี้ นี่ก่อนที่จะถึงตลาดนัดค่ะ ก็ต้องผ่านสวนเด็กเล่นสวนนี้ตลอดค่ะ จะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับสวนนี่แหละค่ะ โอ้แมวน่ารักมากเลยค่ะฮัลโหล โอ้ยสวัสดีค่ะเมียวเมียว <laughs> น่ารักมากเลยค่ะนนอ้วนจังเลยเนาะ เออนอนอาบแดดค่ะ โอ้ แล้วก็สลาเปิ่นแมว นอนไปเลยค่ะ โน่นแล้วค่ะบิเดียเห็นสวนเด็กไปแล้วทีนี้ นี่ก็เนเธอร์แลนด์ส่วนมากค่ะ ก็จะมีสวนสนามเด็กเล่นค่ะ แถวแถวบ้านที่เราอยู่ค่ะ ก็จะมีทุก area นะคะทุกไอพื้นที่ค่ะ ส่วนมากเขาก็จะมาทำสวนเนี่ยค่ะ เล็กๆ ให้เด็กเอาไว้วิ่งเล่น เอาไว้เล่นฟุตบงฟุตบอลกันค่ะ โน่นก็จะเป็นสนามฟุตบอลค่ะ ที่เรามองเห็นตรงโน้นค่ะ สวนนี้กิฟก็พาน้องบิเดียมาบ่อยค่ะ เพราะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านค่ะ เวลาเราเดินเข้าไปในเมืองก็จะผ่านสวนนี้ตลอดค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ก็เป็นบริเวณสวนเด็กเล่นของเด็กค่ะ บิเดียสนุกเอาเปล่า บิเดียสนุกไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบิเดียบอกเอาสูงสูงโฮเคโฮเค เอออย่าสูงเกินไปหมาม้าหวาดเสียวลูก เออเอาแค่นี้ก็พอดีละ ระวังนะคะ เดินข้ามถนนทางม้าลายนะคะ อ่า auto มารถมารถก็ต้องหยุดให้เราก่อนนะคะ ทางม้าลายเออ นี่ค่ะ ถึงแล้วล่ะค่ะ เดินมาแป๊บเดียวจะให้บิเดียเล่นแป๊บเดียวค่ะเมื่อกี้นี่ เออถึงสถานีรถไฟแล้วบิเดียคานาไทยแล้ว <laughs> ไม่ได้กลับประเทศไทยแล้วค่ะ ไปตลาดค่ะวันนี้ นี่ก็เป็นสถานีรถไฟของเมืองเรียววาเดนค่ะ ก็นู่นแหละค่ะจักรยานก็เยอะเยอะค่ะจอดเต็มเลยเนาะ ก็เนเธอร์แลนด์ก็ใช้จักรยานในการสัญจรเยอะค่ะ ทั้งไปทำงานทั้งใช้ปั่นไปโรงเรียนไปทุกอย่างเลยค่ะ ขนส่ง เล็กๆน้อยๆค่ะ เขาก็ใช้จักรยานในการสัญจรในประเทศค่ะ บิเดียเข้าไปแล้วค่ะ เอารอมามาก่อนลูกรอมามาก่อนเอากดลิฟต์เลย เอากดเลขไหนคะ
เลข
เลขศูนย์อยู่ตรงไหนเลขศูนย์
นี่
อันนี้ถูกเอ้ย
Nul.
นูนู ศูนย์เออ ใส่ถุงมือแล้วกดยากอ่ะจับด้วยค่ะจับ จับเราเออ ฟู อ่า spannend เออบิเดียเขาตื่นเต้นตลอดค่ะ เวลาเขาไอ้นี่ขึ้นลิฟต์ค่ะ ไปออกไปลูก ออกไปแล้วค่ะ อ่ะแล้วก็ไปกดต่อกดต่อตรงไหนเนาะ คนก็กำลังมาเยอะค่ะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะเนาะ พากันไปทงไปเที่ยวกันไป เยี่ยมครอบครัวครอบครัวค่ะ เออเก่งจังเลยวะ โน่นค่ะกดลิฟต์เองเลย มาหรือยังมาหรือยังมีคนมาไหม อ่ะรอก่อนนะคะ Even wachten เออ เอาไปเลยทีนี้ แล้วก็กดเลขอะไรลูก
ยา
แล้วก็กดเลขอะไร nummer één เก่งมาก
Goed zo.
Goed zo Goed gedaan ค่ะเออนี่ป๊าก็สอนค่ะสอนเวลากดลิฟต์กดอะไรค่ะ เก่งมากเลยลูก ซูเปอร์ เฮ้ยไม่จับเลยกลัวไหมกลัวไหม ถึงแล้วเอาป๊าป๊าปัก นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหน้าไอสถานีรถไฟค่ะ นี่แหละค่ะในเมืองค่ะ เราก็เดินมาแป๊บเดียวจ้ะ แป๊บเดียวก็ถึง ตรงโน้นก็จะเป็นสถานีรถบัสค่ะ ใครจะไปรถเมล์รถบัสก็ไปฝั่งโน้นค่ะ นี่เราก็จะเข้าไปในเมืองก่อน แดดออกดีดีค่ะ เรือค่ะ ในเมืองก็เรือเยอะค่ะ เนเธอร์แลนด์ก็น้ำเยอะค่ะเนาะ ก็ก็ใช้เรือกันเยอะด้วยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองเรียววาเดนค่ะ เอ่อวิเดียก็มาตอนไหนก็ต้องมาส่องกล้องค่ะ อ่าขึ้นถึงหรือเปล่า <laughs> เสยนกไกล วิเดียยังตัวเล็กอยู่ค่ะ เออยังส่องไม่ได้ค่ะ นี่แหละค่ะเนาะบรรยากาศในเมืองค่ะ นี่ค่ะเราก็พากันมาถึงที่ตลาดนัดแล้วค่ะ ตลาดนัดซ้ายลันค่ะ ในเมืองค่ะโน่นก็มีทั้งร้านขนมปังค่ะ ขนมปังผักเพิกค่ะ ไปเอฟโลบันโลโลบันเออเดี๋ยวเราพาคุณลุงคุณป้าชมผักก่อนค่ะวันนี้เราจะได้ผักอะไรไปทำกับข้าวบ้างค่ะ คนก็พากันมาซื้อผักค่ะโน่นมีทั้งดอกกระหล่ำค่ะ นี่ดอกกระหล่ำสวยๆเลย นี่ค่ะ เท่าไหร่ไม่รู้ค่ะ <laughs> มองไม่เห็นราคา นี่เขาก็พากันไปกินกันค่ะไป let's go เอ่อวุ่นวายจังเลยตรงนี้ <laughs> คนเขากำลังไอ้นี่ค่ะ เอาดอกกระหล่ำมาลงค่ะแตงกวาค่ะ แตงกวาอันละเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะนี่สามสิบแปดบาทค่ะอันหนึ่งอืมก็มีหลายอย่าง อุ้ยดอกอะไรคะนี่ เอ้า ดอกอะไรคะนี่ที่ไม่รู้จักจันนี่อะไร อันละเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ โอ้ไม่เคยเห็นจ้ะ เออนี่มีมะนงมะนาว มีส้ม มีทุกอย่างค่ะเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศแหละค่ะ ที่ตลาดนัดที่เดิมค่ะ เออคนเยอะจากกิ๊บก็ไม่กล้าเข้าไป <laughs> อาบิเดียไปเราเดินไป เออ ผักก็ที่นี่ก็จะถูกกว่าค่ะ บางอย่างก็จะถูกกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่อย่างหน่อไม้ฝรั่งค่ะ นี่อันนี้ก็เก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะเนี่ยสามสิบแปดบาทจ้ะสามสิบแปดบาท มะม่วงก็มีขายค่ะมะม่วงเอ่อสองลูกหนึ่งร้อยบาทค่ะเนี่ยสองลูกสองยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ ประมาณเก้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทค่ะสองลูกค่ะ นี่ปาปริก้าก็มีปาปริก้าก็หนึ่งยูโรเจ็ดสิบห้าเซนต์ค่ะสามลูกเลยค่ะสามอันเลย มะเขือเทศก็กิโลละสี่ยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะ นี่มะเขือเทศสวยๆจ้ะอุ้ยมะม่วงค่ะมะม่วง น่ากินมากเลยค่ะนี่มะม่วงเออมะเขือเทศถั่วก็มีค่ะ ถั่วก็ถุงละสามสิบแปดบาทค่ะเนี่ยสามสิบแปดบาท นี่แหละค่ะ คนก็พากันมาซื้อป๊าป๊า What is it? Deze Die
Artichok.
Artichok Hoe kan je koken?
Geen idee. Ik heb nooit gegeten.
โรเบิร์ตบอกว่าไม่เคยกินค่ะ Artichok อาร์ติโชเกินค่ะสองอันนี้เก้าสิบเก้าเซนค่ะสองอัน สองอันนี้สามสิบแปดบาทค่ะ กิ๊บไม่เคยกินเลยจ้ะไปทำยังไงกินนี่
Geen sokken, maar artisjokken.
<laughs> ไม่ใช่ถุงเท้าค่ะโรเบิร์ตแต่เป็นอาร์ช็อกกันเออนี่แหละค่ะก็มีทั้งบวบค่ะฝรั่งบวบฝรั่งก็มีเยอะแยะค่ะ อันนี้ก็เป็นเมลูนค่ะอืม แคนตาลูปเอ้ยไม่ใช่ค่ะส้มโอเหรอเนี่ย นี่เป็นส้มโอเหรอ นี่ค่ะปอกนี่ใหม่ๆเลย เก้าสิบเก้าเซนค่ะนี่หนึ่งอันค่ะจริงเหรอทำไมถูกจังเลยนี่ นี่ค่ะสวยๆเลย แตงโมก็มีค่ะโอ้โหหน้านี้แตงโมมาแล้วแตงโมลูกละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะเอ้ยลูกละสองยูโรห้าสิบเซนค่ะลูกละประมาณเก้าสิบบาทนี่แหละค่ะ นี่ สวยๆค่ะแตงโม มะนาวก็มีค่ะมะนาวสิบลูกค่ะสิบลูกสองยูโรห้าสิบเซนค่ะสิบลูกนี่ก็ประมาณเก้าสิบบาทนี่แหละค่ะ นี่ นี่ มีหลายอย่างค่ะอู้หัวไชเท้าเดี๋ยวกิ๊บซื้อหัวไชเท้าจ้ะเอ้ยโรเบิร์ต deze wil ik hebben ดี
Twee stuks voor een euro.
โอ้ยสองอันหนึ่งยูโรค่ะถูกมากโน่นค่ะเป็นกองเลย สองชิ้น สามสิบแปดบาทค่ะโอ้เยอะบิเดียเดี๋ยวเราเอาไปทำซุปไหมลูก เอานี้ไปทำซุปไหมเดี๋ยวกิ๊บกลับมาซื้อค่ะเดี๋ยวกิ๊บไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูก่อนเดี๋ยวกิ๊บกลับมาซื้อ อันนี้ลูกแพรโอ้ยมันจะเน่าหรือยังนี่ <laughs> ใบหนาเปโรตรงนี้ อันนี้มันเหลืองมากเลย
Een hart.
เออหาดโอ้แข็งอยู่จะแข็งอยู่ โอ้ถุงหนึ่งได้เยอะเนาะ ป้าถุงหนึ่ง ถุงละเก้าสิบเก้าเซนถูกมากค่ะสามสิบแปดบาทจ้ะนี่ ถุงละหนึ่งกิโล โอ้แล้วก็ส้มค่ะ อันนี้ส้มสามกิโลสองยูโรเก้าสิบแปดเซนค่ะประมาณหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบบาท เออ โอ้ยเจอใครแล้ว
ไปกำลังจะแซวเอาเข้าไป
พี่สอนสวัสดีค่ะ
Hi.
พี่สอนกับพี่อู้ค่ะ
Vakantie
Zeker.
เออเป็นเพื่อนค่ะ
Ja.
เป็นยังไงโอ้ยเจอเพื่อนเดี๋ยวทักทายเพื่อนก่อนค่ะ
Drie weken dan ongeveer?
Vier.
เอาสวัสดีป้าสอนก่อนลูกสวัสดีค่ะเออเก่ง
สวัสดียังลูกสวัสดียัง
มากเลย
Ja, zeker. Deze week weer begonnen, hè.
เออก็เพื่อนที่อยู่ในเมืองเรียวเดนแหละค่ะเนาะ
We zijn... Ja.
ก็พากันมาตลาดจ้าเดี๋ยว
Direct.
ขอไปคุยกับเพื่อนก่อนค่ะเมื่อกี้เจอเพื่อนค่ะพี่สอนกับพี่อู้ค่ะเมาส์มอยกันเรียบร้อยค่ะเมาส์มอย <laughs> นี่ค่ะตรงนี้ก็มีร้านดอกไม้นี่ค่ะทิวลิปสวยๆเลยค่ะหกยูโรค่ะต่อหนึ่งช่อค่ะสวยงามมากเออช่วงดอกไม้กำลังจะออกค่ะเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปค่ะเดี๋ยวพาทุกคนดูบรรยากาศก่อนค่ะโน่นแหละค่ะตลาดก็ใหญ่อยู่ค่ะก็มีของขายเยอะค่ะก็โอเคค่ะ เอออันนี้ก็เป็นร้านขายปลาทอดกิบลิงค่ะปลาทอดก็มีหลายอย่างค่ะนี่ มีหลายอย่างค่ะ มีปลา อันนี้ก็เป็นร้านขายปลาที่กิฟมาซื้อประจำค่ะอู้ปลาอะไรปลาทู นี่ มีปลาทูสดด้วยค่ะ ปลาทู อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย กิฟไม่เคยซื้อจ้ะ นี่ก็เป็นปลาเหมือนบ้านเราเลยเนาะ เอาไปปิ้งค่ะ เอาไปปิ้ง น่าจะอร่อย นี่ค่ะ ปลา อันนี้ราคาเขาไม่บอกค่ะวันนี้ มีหลายอย่างค่ะ แต่ตรงนี้จะถูกนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาอะไรคะเนี่ย เยอะแยะเลย นี่เลยค่ะ บรรยากาศที่ร้านขายปลาค่ะ มีอยู่สองร้านค่ะ ร้านนี้แล้วก็อีกร้านหนึ่งค่ะ อันนี้จะขายทั้งปลาหมึกขายกุ้งค่ะ มีหลากหลายค่ะ นี่ค่ะ เออ มีหลากหลายค่ะเนาะ ปลาแซลมอนก็มีค่ะ ท้องปลาแซลมอนก็มี เออ อันนี้ก็มีจ้ะ <laughs> กระดูก <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อก่อนค่ะ เออวิเดีย <laughs> ให้ป๊าป๊าอุ้มอีกแล้ว โอ้นี่ค่ะ เป็นร้านขายผักอีกร้านหนึ่งค่ะ เยอะแยะเลย เออคนก็มาจับจ่ายใช้สอยกันค่ะวันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วงอกค่ะนี่ ถั่วงอก เออหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลครึ่งเหรอคะไอ้ครึ่งกิโลเหรอคะเนี่ย เก้าสิบเก้าเซนจ้ะ เออสี่สิบเออสามสิบแปดบาทค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ มะม่วงองุ่นค่ะ ขิงค่ะ ขิงก็มีกระเทียมมีหมดทุกอย่างเลย ขอให้มีตังมาซื้อเขาแค่นั้นแหละค่ะ เออโอ้โหดอกกระหล่ำสวยงามมากเลย หนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะหนึ่งดอกค่ะ ดอกใหญ่ๆเลือกเอาเลย นี่จ้ะ โอ้ย ดอกละประมาณ หกสิบบาทค่ะ ถูกๆค่ะเนี่ย สับปะรดก็มีค่ะเออหนูน้อย <laughs> นี่แหละค่ะ ก็มีเสื้อหมาน้อยก็มีค่ะ เสื้อน้องหมาก็มีน้องหมาน้องแมวค่ะ สวยๆน่ารักนี่ที่นอนค่ะ ก็มีค่ะ เออเขาก็มีร้านขายของเยอะดีค่ะ อ่านี่แหละค่ะวันศุกร์บางครั้งกิ๊บก็มาเดินค่ะ แต่ช่วงหน้าหนาวจะไม่ค่อยได้ออกมาค่ะ เพราะมันหนาวค่ะ หน้าร้อนนี่จะมาบ่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ กางเกงใส่สบายๆค่ะอ่าเลกกิ้งค่ะ ตัวละสิบห้ายูโรค่ะ ตัวนี้ นี่ตัวละสิบห้ายูโร โอ้ย เสื้อชายหาดเนี่ยไปซื้อที่ประเทศไทยดีกว่า <laughs> อันนี้เสื้อไหมพรมกันหนาวตัวละยี่สิบยูโรค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ อืม ตรงนี้โอ้โหผักเยอะมากค่ะ หัวไชเท้านี่ใหญ่น่าต้มน้ำซุปดีมาก เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้หัวอะไรคะนี่ อันนี้คืออะไรป๊าป๊า what is this อันนี้คือหัวอะไรคะ What is that ไม่รู้ <laughs> Weet je niet.
Ik weet niet.
Ik ook niet.
Geen idee.
โรเบิร์ตก็ไม่รู้จักค่ะ We gaan even daar lopen.
Ja, die man die staat ook in Stiens. Die daar.
โอเค
Ja.
อืมโรเบิร์ตเจอคนรู้จักด้วยค่ะโอ้โหอันนี้ทำไมมันเป็นหัวสีเขียวๆคะนี่กิ๊บไม่เคยไม่เคยกินแบบนี้ สวยมากเลยค่ะนี่ใครเคยกินคะนี่ใครเอาไปผัดเหรอคะนี่อืมเขาเรียกหัวอะไรคะนี่โอ้มะเขือก็มีค่ะแต่ว่าราคาไม่ติดค่ะราคาเขาไม่ติดเราต้องไปถามเขาค่ะนู่นแหละค่ะร้านนี้ใหญ่มากค่ะร้านผลไม้ร้านส้มฟักทองก็มีค่ะฟักทองพริกก็มีค่ะพริกชี้ฟ้าก็มีนู่นแหละค่ะเนาะนี่ก็บรรยากาศค่ะถ่ายให้ทุกคนชมค่ะที่เนเธอร์แลนด์ก็มีตลาดนัดเหมือนกันค่ะเมืองที่กิฟอยู่นี่แหละค่ะเอออ่ะเราไปทางนี้ป่ะป่ะ Even daar kijken เดี๋ยวกิฟจะพาทุกคนเดินไปฝั่งนี้ก่อนค่ะไปดู Kibbeling Kibbeling shop ก่อนไปดูร้านขายปลาค่ะอันนี้จะเป็นร้านขายปลาปลาทอด Kibbeling ค่ะนี่คนก็มาต่อซื้อต่อแถวซื้อกันเยอะเลยค่ะต้องใครมาก็ต้องลองกินค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายขนมปังพวกชีสค่ะกิฟก็เคยพาทุกคนดูบ่อยแล้วค่ะอืมเดี๋ยวเราเดินไปดูไหม Even die kijken อืมอันนี้ก็เป็นพวกขนมค่ะนู่นจ้ะน่าอร่อยมากเลยเยอะแยะค่ะของกินเออของกินก็แตกต่างกันค่ะเนาะไทยกับเนเธอร์แลนด์ของกินบ้านเขาก็จะมันๆ <laughs> อร่อยมันๆค่ะโอ้โหผ้ากันเปื้อนเลยนี่บิเดียผ้ากันเปื้อนก็มีขายอันนี้ผ้าอะไรคะเนี่ยผ้าผ้าม่านเหรอคะผ้าม่านก็มีขายค่ะนี่เหมือนเป็นผ้าม่านเลยค่ะเป็นผ้าอะไรไม่รู้ขายยังไงไม่รู้ค่ะนี่ก็ร้านขายชีสกับขนมปังหอมมากค่ะร้านนี้คืออร่อยมากเออร้านนี้จะอร่อยมากค่ะโน่นพ่อค้าแม่ค้าขายขนมปังค่ะพิซซงพิซซ่าจ้ะเออคนเยอะค่ะกิ๊บเข้าไปไม่ได้ค่ะเออบีเดียให้ป๊าป๊าอุ้มอีกแล้วไม่ไหวแล้วบีเดียโน่นค่ะอันนี้เป็นอะไรคะของประดับในบ้านค่ะสวยๆงามๆค่ะอืมนี่แหละค่ะเข็มขัดก็มีขายค่ะอยากได้ยี่ห้อไหนก็เลือกเอาค่ะ <laughs> เออนี่ค่ะขนมปังเยอะๆค่ะร้านนี้ของกินค่ะเยอะมากนู่นจ้ะเยอะมากอันนี้ห่อละหนึ่งยูโรจ้ะนี่สามสิบแปดบาทค่ะถูกจริงๆค่ะเดี๋ยวไปอบเองค่ะเนี่ยถูกมากโรเบิร์ตไปชิมชีสแล้วค่ะอันนี้ก็ร้านขายชีสค่ะชีสเขาก็มีหลายแบบค่ะนี่ค่ะเราเลือกได้เลยอยากได้อันไหนชีส Lekker อร่อยไหม Welke smaak?
Heel romig. Hetzelfde als boter.
อันนี้ What is this?
Deze was
โอ้ Comté
Ja, staat er wel, hè.
โอ้ Comté จะมาจากฝรั่งเศสโรเบิร์ตบอกเอาขอชิ้นหนึ่งค่ะ อันนี้เขาให้ชิมค่ะ อืม อื
Room,
ม อร่อย
romig.
Romig และเกิดจะอร่อยอร่อย นี่ค่ะมะละกอก็มีค่ะ ลูกละห้ายูโรค่ะ นี่สดๆเลยค่ะ อันนี้กิ๊บก็ซื้อเนี่ยค่ะ อันนี้สองอันหนึ่งยูโรจ้ะหนึ่งยูโรสองอัน แล้วก็ผักเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนค่ะ ผักเยอะแยะเลย เออใส่ถุงมือก่อนลูก นี่ค่ะ เราพากันซื้อของเรียบร้อยค่ะ ได้ทั้งหัวไชเท้าค่ะ แล้วก็ปลานิลสองตัวจ้ะมะละกอหนึ่งลูก Even laten zien ผักสะระแหน่ค่ะหน่อไม้ฝรั่งค่ะ เออทั้งหมดก็ยี่สิบยูโรพอดีค่ะ บิเดียบอกว่าจะไปนอนแล้วค่ะ กลับบ้านไปนอน <laughs> เออเดี๋ยวสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปนี้ก็พาทุกคนชมตลาดที่เนเธอร์แลนด์ค่ะ ตลาดนัดค่ะเนาะก็เดี๋ยว <laughs> เออเดี๋ยวบ๊ายบายแล้วค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะพาน้องบิเดียไปนอนก่อนค่ะ เอาบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายจุ๊บขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.